สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับข่าวสั้นของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 ครับ โมซาลาห์เปิดใจแบบไม่กัก ความสัมพันธ์กับอาร์เน่อ สล็อตพังลงเฉยๆ หลังจากถูกดรอปเป็นตัวสำรอง 3 นัดติดต่อกัน กระแสความตึงเครียดในแคมป์ลิเวอร์พูลพุ่งสูงขึ้นทันที หลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้สัมภาษณ์แบบเปิดหมดเปลือกในมิกซ์โซน หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด 3-3 โดยเจ้าตัวโดนดรอปเป็นตัวสำรอง 3 นัดติดต่อกัน และได้ลงสนามเพียง 45 นาทีเท่านั้น สิ่งที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนช็อกยิ่งกว่าเดิมก็คือ ภาพที่โมซาลาห์ยืนโบกมือล่ำลาแฟนบอลในสนามเอลแลนด์โรดหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด 3-3 จนเกิดคำถามว่านี่อาจเป็นสัญญาณบางอย่างหรือไม่ ซาลาห์ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมด้วยน้ำเสียงผิดหวังชัดเจนว่า ผมเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับผู้จัดการทีม แต่ตอนนี้มันเหมือนไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไม รู้สึกเหมือนมีใครบางคนในสโมสร ไม่อยากให้ผมอยู่ในสโมสรนี้ต่อไป ซาลาห์เสริมด้วยความคาใจว่า ผมรู้สึกเหมือนโดนโยนลงจากรถ ทั้งที่ผมไม่ใช่ปัญหาของทีม สิ่งนี้ผมรับไม่ได้เลย ผมทำเพื่อสโมสรมาโดยตลอด โดยเฉพาะฤดูกาลก่อน มันเจ็บปวดที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ยืนยันว่า เขาไม่ต้องการลงไปเริ่มต้นพิสูจน์ตัวเองใหม่ ผมสร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาไม่ใช่เพราะใคร ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองใหญ่กว่าใคร แต่ผมรู้ว่าตัวเองควรได้รับอะไร ส่วนเรื่องที่เขาโบกมือล่ำลาแฟนบอลในสนาม โมซาลาห์อธิบายว่า ผมกำลังจะไปเล่นฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพและผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงที่ผมไป นี่คือเหตุผลที่ผมโบกมือล่ำลาแฟนบอลในสนาม บรรยากาศตอนนี้ในทีมลิเวอร์พูลมีแต่คำถามใหญ่ลอยอยู่ในอากาศ ซาลาห์กำลังเคลียร์ใจกับสโมสร หรือกำลังบอกลาอาร์เน่อ สล็อต ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนดูเหมือนกำลังเดินมาถึงจุดแตกหักอย่างชัดเจน และนี่คือข่าวสั้นของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 ครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 subscribe กราบขอบคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ